ดูอะไรกันแพทริเซียว่าที่คุณแม่เอ็นจอยกับทุกเมนู คนดูเป็นล้านเลยทีเดียว เป็นคลิปที่น่ารักมากของแพทริเซียว่าที่คุณแม่ป้ายแดงกับสามีสุดหล่อโน้ตวิเศษที่ดูแลดีมากๆ จนหลายคนเห็นแล้วต่างหลงรักสามีภรรยาคู่นี้ไปตามๆกันค่ะ เพราะในคลิปจะเห็นว่าแพทริเซียว่าที่คุณแม่นั้นดูเอนจอยกับทุกเมนูเลยจริงๆ ส่วนสามีก็คอยตักป้อนเรียกว่าภรรยาอยากกินอะไรสามีจัดให้แบบไม่มีข้อแม้เลยทีเดียว และจากการเอนจอยอาหารของภรรยาที่ทานเผื่อลูกในท้องนั้น โน้ตวิเศษได้เขียนแคปชั่นแซวภรรยาไว้อย่างน่ารักว่าท้องโตเพราะอิ่มหรืออะไรนะ แฟนๆ กดไลค์ให้กับความน่ารักของว่าที่คุณแม่กันอย่างรัวๆเลยค่ะ และคลิปนี้คนดูหลักล้านเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ